นี่วันนี้หั่นหน่อไม้ ก็เอาหั่น ตรงหัวมันแบบนี้ นี่ ตรงยอดมันเงี้ยเนี่ย ไม่ถนัด นี่ไง เสร็จแล้วตรงท้ายมันก็ ไม่ต้องหั่นเยอะเป็นเนื้อไงแล้วก็โยนไปข้างบนตรงนี้อ้าวร่วงไปแล้ว นี่ก็อันยาวๆแบบเนี้ย ก็ใช้ได้ แล้วก็หั่นยอดมัน แบบนี้ แล้วเราก็ต้องปอกเปลือก เนี่ยเห็นไหมมันก็นิ่มตรงเนี้ยแล้วก็ต้องปอกเปลือกมันเนี่ย ปอกเปลือกมันมันก็กินได้ทั้งอันอ่ะ อันนี้ทำไปตั้งเยอะแล้ว เนี่ย แล้วก็หั่นตรงนี้ ตรงโคนมันแล้วก็ดูถ้ามันถ้ามันแข็งแล้วก็หั่นออกนิดนึง แบบเนี้ย ไม่หนักเลย โอเคเท่านี้แหละ